ค็อกพิทเสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาสวัสดีคุณลูกค้ากันทุกๆท่านค่ะ ทางร้านมีโปรดีมาแนะนำให้คุณลูกค้านะคะวันนี้ยางบริดจสโตนทูเลนซ่าสอง หนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ดนะคะคุณลูกค้า จัดโปรโมชั่นวันนี้สี่เส้นแถมฟรีน้ำมันเครื่องไส้กรองหนึ่งชุดเกรดหมื่นโลนำเข้าจากต่างประเทศนะคะคุณลูกค้ายางตัวนี้นะคะการันตีโครงสร้างนานถึงห้าปีรับประกัน แตกหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งนะคะคุณลูกค้าประกัน บี แคร์ เรามีให้คุณลูกค้าเฉพาะทูเลนซ่าและยางบริดจสโตนที่เข้าร่วมรายการกันไปเลยนะคะคุณลูกค้า เซตนี้ทั้งเซตนะคะคุณลูกค้า สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค็อกพิทเสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะคุณลูกค้าสนใจ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง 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 นะคะคุณลูกค้า สินค้าดีการันตีโครงสร้างจากบริษัทบริดจสโตนนะคะ service หลังการขายทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลกันไปเลยค่ะคุณลูกค้า